สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสรุปวรรณคดีรำนำบทที่ ห้า เรื่องภาพวาดของสีเทียนนะคะ สาระสำคัญ ต้องการให้คนไทยทุกคนรักป่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และช่วยกันปลูกต้นไม้ สรุปเนื้อเรื่อง ฉันมีน้องชายชื่อสีเทียน น้องชายของฉันวาดภาพเก่งมาก เขาสามารถวาดได้ทุกอย่าง ภาพที่ชอบวาดมากที่สุดคือไดโนเสาร์ วันหนึ่ง พ่อกับแม่พาฉันและน้องชายไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในวันนั้นมีงานเทศกาลเขาใหญ่ มีการประกวดอ่านทำนองเสนาะ วาดภาพและคัดลายมือ ก่อนการประกวดมีการแสดงดนตรี และมีเจ้าหน้าที่อุทยานมาเล่าเรื่องเขาใหญ่ ป่าไม้ สัตว์ป่า และคนลักลอบตัดไม้ล่าสัตว์ แม่พาฉันไปประกวดอ่านทำนองเสนาะ รักษาป่า ฉันได้รับรางวัลที่สอง ได้หนังสือเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นรางวัล ฉันดีใจ เพราะฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว แม่ก็ดีใจที่ลูกได้ทำกิจกรรม ส่วนสีเทียนพ่อพาไปประกวดวาดภาพ เขาวาดภาพรูปป่าใหญ่ มีสัตว์ป่าหลายชนิดอยู่ร่วมกับเด็กๆอย่างมีความสุข และไม่ลืมวาดภาพไดโนเสาร์ด้วย เขาได้รับรางวัลเป็นดินสอสีหลายกล่อง พ่อและแม่ภูมิใจในลูกทั้งสอง นักเรียนตอบคำถามแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้า ฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ